สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Winnie เก้าสิบสี่ Tarot นะคะ channel แห่งการดูดวงด้วยไพ่ยิปซีและไพ่ Oracle นะวันนี้แพนจะมาทำ random ในคอนเทนต์ที่ว่าเขามีข้อความบางอย่างที่อยากที่จะบอกกับคุณนะคะ ไปดูกันเขาจะพูดกับคุณว่าอย่างไร เขาจะบอกกับว่า เราไม่อยากสูญเสียเธอไป มันเป็นเพราะอะไรอ่ะ มันเป็นเพราะว่าเขาบอกว่าเราไม่สามารถแม้แต่จะมองเธอในตอนนี้ ทะเลาะกันเนาะหรือยังไง เขาบอกว่าพวกเรากำลังรอคุณอยู่ แสดงว่า คุณกับเขามีประเด็นกัน เขาต้องการจะเคลียร์กับคุณ แล้วสิ่งที่อีกใบหนึ่งเขาก็จะบอกกับคุณว่าคุณสวยทำไมถึงต้องการเขา นั่นแสดงว่าเขาเริ่มสงสัยแล้วว่าคุณน่ะจริงจังกับเขาหรือเปล่า ถามแบบนี้ ความสุขเป็นลำดับของเขา คือหมายถึงความสุขอ่ะเป็นลำดับต้นๆของเขาที่เขาก็อยากได้เหมือนกัน อืม แล้วแล้วทำไมอ่ะ เขาบอกว่าเธอยังแคร์ยังห่วงใยเขาไหม เธอยังห่วงยังแคร์เราไหม อย่างนี้เขาถามคุณ เขาบอกว่าเขาอ่ะกำลังมาเชื่อใจไหม ไม่เชื่อ และอีกอันหนึ่งเขาบอกว่าเรายังไม่มีคำตอบทั้งหมดเห็นไหมพูดมาซะเยอะนู่นนั่นนี้เอ๊ะสุดท้ายก็ยังไม่มีคำตอบเป็นคนที่ย้อนแย้งไงคิดวนคิดเวียนแล้วก็ไม่กล้าเออฟังเขาบอกว่าให้คุณฟังหัวใจของคุณเอง ฟังหัวใจว่าอย่างไรอ่ะเขาบอกว่าเวลาเขาตื่นนอนอ่ะเขาคิดถึงอนาคตของคุณและเขา สุดท้ายเขาบอกว่าคุณคือคนที่ใช่สำหรับเขาอ่ะโอ้ยคนคนนี้เป็นอะไรวะเขาบอกว่าเขากังวลเกี่ยวกับเรื่องของเรามาก เขากำลังที่จะตัดสินใจหรือเขาตัดสินใจแล้ว เราต้องการพื้นที่ที่ผ่านมาที่คุณกับเขาอาจจะห่างกันไปอ่ะเพราะเขาเอาเวลาไปตัดสินใจไงเขาบอกว่าสิ่งที่เขาได้นั่นก็คือความรักคือคำตอบเขารู้ใจตัวเขาเองแล้วไงว่าเขารักคุณเออเขาหวังว่าสิ่งต่างๆเนี่ยมันจะเข้ากันได้ระหว่างคุณกับเขา